สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Nong Hom ก็มาอยู่กับพี่โกย่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Nong Hom ได้เพิ่งมาถึงท่าขี้เหล็กเมื่อตอนเย็นเมื่อประมาณสามโมงเมื่อกี้เองนะคะ <laughs> แล้วตอนนี้เราสองคนก็กำลังจะออกไปหากินของกินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านหมูกระทะกันนะคะ จะไปร้านฟ้าใสนะคะ ในท่าขี้เหล็กนะคะ เป็นร้านหมูกระทะที่ใหญ่นะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ Nong Hom จะไปถ่ายทำคลิปตรงนั้น แล้วก็ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะว่าตรงนั้นกว้างมากแค่ไหนแล้วมีอะไรบ้างนะคะ แล้วมีอาหารทะเลไหมนะคะ วันนี้เราสองคนจะไปกินไปเพิ่มความอ้วนกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านหมูกระทะนะคะ
อันนี้มันออกไปไหนวะ ออกไปไหน
ไปกันสองคนนะคะ เราไปเพิ่มความอ้วนกันนะคะ รถเยอะมากเลยค่ะทุกคนนะคะ อันนี้เป็นตอนเย็นนะคะ ในท่าขี้เหล็กนะคะรถเยอะมากแล้วก็รถติดด้วยนะคะ ตอนนี้ Nong Hom กับพี่กอย่านะคะ เราจะไปกินหมูกระทะกันนะคะ แล้วก็ใกล้จะถึงร้านเขาแล้วนะคะ เดี๋ยว Nong Hom จะไปถ่ายทำให้ดูด้วยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ ทุกคนเห็นป้ายไหมคะ ฟ้าใสนะคะ ฟ้าใสนะคะ อันนี้เป็นเอ่อร้านของไทยเลยนะคะ ฟ้าใสนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน Nong Hom กับพี่โกย่าเราก็ได้มาถึงเอ่อที่ร้านหมูกระทะแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้ข้างหลังที่มีไฟเยอะๆนะคะ
ใช่
อันนี้จะเป็นโซนเอ่อข้างในร้านนะคะแบบบรรยากาศตอนนี้น่าเอ่อน่าอยู่มาก แล้วก็มีเริ่มเขาเปิดไฟแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำข้างในกันเนาะพี่เนาะ
จ้า
ไปเดี๋ยวเราไปข้างในกันนะ
ไปเลยจ้า
ค่ะเป็นข้างหน้าร้านนะคะ มันก่อนที่เราจะเข้าร้านเราก็ต้องล้างมือก่อนนะคะ อันนี้เป็นพี่กอย่าพี่สาวสุดสวยของเรานะคะ ก่อนที่จะไปกินหมูกระทะเราก็ต้องล้างมือก่อนนะคะ ทุกคนนะ
มีวิธีบอกการล้างมือด้วยนะคะ
ใช่นะคะ วิวข้างในสวยมากเลยนะคะ มีไฟเยอะมากนะคะ นี่นะคะ คนก็เยอะมากเลยนะคะ คนเริ่มมาแล้วแต่ว่าโต๊ะยังไม่เต็มนะคะ Nong Hom กับพี่กอย่าก็ยังพอมีโต๊ะว่างที่จะไปนั่งกินอยู่นะคะ นี่นะคะ Nong Hom กับพี่กอย่าเราก็ได้เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะไม่สรุปให้ฟังแล้วนะคะ ก็จะถ่ายไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็ดูดูเอาเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แบบมันจะมีเหมือนที่ไทยไหมนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันอีกนะคะ อันนี้จะเป็นโซนของหมูหรือว่าเนื้อพวกนี้นะคะ มีเอ่อเขาเรียกอะไรอะ ขนมจีบด้วยนะคะ นี่น่ากินมากเลย เดี๋ยวเรามากินดีกว่า นะคะ อันนี้เป็นผลไม้นะคะ อันนี้จะเป็นของหวานนะคะ พวกขนมหวานนะคะ ของกินเพียบเลยนะคะ ถ้าใครได้มาท่าขี้เหล็กก็สามารถมากินได้นะคะ ร้านหมูกระทะที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ร้านใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวผัดอันนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็น ของกินพวกนี้นะคะ พวกผักๆก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยว Nong Hom จะพาไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปถ่ายเอ่อตรงที่มีอาหารทะเลกันนะคะ คนเยอะมาก จะเป็นโซนอาหารทะเลนะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อราคาสามเอ่อสองร้อยเก้าเก้านะคะ ตรงนี้จะมีกุ้งปูนะคะ มีกุ้งปูปลาอาหารทะเลทุกอย่างนะคะ อันนี้นะคะเป็นพวกของทะเลนะคะ อันนี้เป็นกุ้งมีหอย อันนี้โซนของอาหารทะเลนะคะ ค่ะทุกคนเราสองคนที่กอย่านะคะ แล้วก็ไปกินหมูกระทะกลับมาเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมาก็คืออ้วนทันทีเลยนะคะ
อ้วนขึ้น
เราเรามาถึงตั้งแต่กี่โมงอะพี่
อ่าห้าโมงครึ่งค่ะ
โอ้
น่าจะห้าโมงครึ่ง
ตอนนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วเจ็ด
ตอนนี้ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เรามากินหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย
<laughs> ใช่
เรามากินหลายชั่วโมงอะ
เอาประมาณสองชั่วโมงได้
ห้าหก เนอะเออเกือบสองชั่วโมงนะคะ
เอ่อหกโมงสองชั่วโมงเลยอ่ะ
เพราะว่านานๆทีจะได้กินเนาะถ้ามากินทีก็ต้องเอาให้คุ้มนะคะ <laughs> ก็เป็นร้านฟ้าใสนั่นเองนะคะ มีมีของกินแบบอาหารทะเลมีเยอะแยะมากเลยนะคะ ถ้า เอ่อ มีพี่ เอฟ ซี นะคะ ที่ได้ข้ามมาฝั่งนี้หรือว่าถ้าด่านเขาเปิดอย่างเงี้ย ถ้าอยากจะกินหมูกระทะก็แนะนำให้ร้านนี้เลยนะคะเพราะว่าของกินเยอะจริง
ใช่ค่ะ
ๆนะคะอาหารทะเลก็เยอะมากนะคะ
อร่อยแซ่บ
มีหลากหลายอย่างนะคะ ก็ตรงนี้จะมีป้ายบอกเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราสองคนก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็รอชมด้วยว่าคลิปต่อไปนะคะ เราสองคนจะไปไหนกันต่อนะคะ ทุกคนก็รอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องช่อง Nong Hom ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย